ขอเชิญทุกท่านมาร่วมฟังธรรมะ เพื่อเสริมบุญ เสริมปัญญาให้ชีวิต การฟังธรรมะคือการสร้างบุญอย่างหนึ่ง เป็นบุญของผู้แสวงหาปัญญา เป็นบุญของผู้มีศรัทธาในความดีงาม แม้เพียงนั่งนิ่ง ๆ แล้วเปิดใจรับฟัง ใจก็สงบ ปัญญาก็เกิด บุญก็ไหลมา ธรรมะไม่เพียงแค่ฟังเพื่อรู้ แต่ฟังเพื่อรู้ตื่นเบิกบาน และนำพาชีวิตให้พ้นทุกข์ มาร่วมสร้างบุญง่ายๆ ด้วยการฟังธรรมะ เติมแสงสว่างให้จิตใจ แล้วท่านจะรู้ว่า บุญไม่จำเป็นต้องไปวัดเสมอไป แค่เปิดใจรับฟังก็ได้บุญแล้ว
บทสวดป้องกันภัย จากสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี บทสวดชินบัญชร เป็นบทสวดมนต์ในพระพุทธศาสนาเถรวาท ที่แต่งขึ้นโดยสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตาราม ในสมัยรัชกาลที่ 4 ความหมายของชื่อ ชินบัญชร ชิน แปลว่า พระพุทธเจ้า บัญชร แปลว่า หน้าต่าง หรือในเชิงเปรียบเทียบหมายถึง เครื่องป้องกัน ดังนั้น ชินบัญชร จึงหมายถึง เกราะหรือเครื่องป้องกันที่มาจากพระพุทธเจ้า จุดประสงค์ของบทสวดชินบัญชร บทชินบัญชรถูกแต่งขึ้นเพื่อใช้เป็นเครื่องแผ่เมตตา ปัดเป่าภัย เสริมสิริมงคล และคุ้มครองภัยอันตรายต่างๆ โดยกล่าวถึงพระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 50 กว่ารูป เช่น พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ พระอานนท์เป็นต้น ซึ่งล้วนมีพลังแห่งบารมีและความศักดิ์สิทธิ์ การหัดสวดคาถาชินบัญชร ควรจะเริ่มสวดในวันพฤหัสบดี ซึ่งถือเป็นวันครู และให้เตรียมดอกไม้สามสี หรือดอกบัว 9 ดอก หรือดอกมะลิ 1 กำ จุดธูป 3 ถึง 9 ดอก เทียน 2 เล่ม จากนั้นให้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย โดยการตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยบทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ จากนั้นตั้งจิตนึกถึงสมเด็จโต แล้วสวดมนต์ตามลำดับดังนี้ คำภาวนาก่อนสวดมนต์ บทสวดชินบัญชร ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พระคาถาชินบัญชร ฉบับย่อ ชินะปัญชระปริตัง มัง รักขตุ สัพพทา ภาวนา10 จบ พระคาถาชินบัญชร ฉบับเต็ม ก่อนสวดให้นึกถึงหลวงปู่โตพรหมรังสี แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ทะนะกาโม ละเพทนัง อัตถิกายะเย กายะยานยะ เทวานัง ปิยตัง สุตตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อรหังสุขโต นะโมพุทธายะ เริ่มสวดบทพระคาถาชินบัญชร 15 บท
Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā 28 nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulo, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesato piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va prabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro.
Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etesīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare, jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti.
คำแปล บทสวดคาถาชินบัญชร 15 บท พระพุทธเจ้าและพระนรสภาทั้งหลาย ผู้ประทับนั่งแล้วบนชัยบัลลังก์ ทรงพิชิตพระยามาราธิราช ผู้พรั่งพร้อมด้วยเสนาราชพาหนะแล้ว เสวยอมตะรส คืออริยสัจธรรม ทั้งสี่ประการ เป็นผู้นำสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ มี 28 พระองค์ คือพระผู้ทรงพระนามว่า ตัณหังกร เป็นต้น พระพุทธเจ้าผู้จอมมุนีทั้งหมดนั้น ข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญมาประดิษฐานเหนือเศียรเกล้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประดิษฐานอยู่บนศีรษะ พระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสอง พระสงฆ์ผู้เป็นอากรบ่อเกิดแห่งสรรพคุณอยู่ที่อก พระอนุรุทธะอยู่ที่ใจ พระสารีบุตรอยู่เบื้องขวา พระโมคคัลลานอยู่เบื้องซ้าย พระอัญญาโกณฑัญญะอยู่เบื้องหลัง พระอานนท์กับพระราหุลอยู่หูขวา พระกัสสปะกับพระมหานามะอยู่ที่หูซ้าย มุนีผู้ประเสริฐคือพระโสภิตะ ผู้สมบูรณ์ด้วยสิริ ดังพระอาทิตย์ส่องแสง อยู่ที่ทุกเส้นขนตลอดร่างทั้งข้างหน้าและข้างหลัง พระเถระกุมารกัสสปะ ผู้แสวงบุญทรงคุณอันวิเศษ มีวาทะอันวิจิตรไพเราะ อยู่ปากเป็นประจำ พระปุณณะ พระอังคุลิมาน พระอุบาลี พระนันทะ และพระศรีวลี พระเถระทั้งห้านี้ จงปรากฏเกิดเป็นกระแจ้จุนเจิมที่หน้าผาก ส่วนพระอสีติมหาเถระที่เหลือผู้มีชัย และเป็นพระโอรส เป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ทรงชัย แต่ละองค์ล้วนรุ่งเรืองไพโรจน์ด้วยเดชแห่งศีล ให้ดำรงอยู่ทั่วอวัยวะน้อยใหญ่ พระรัตนสูตรอยู่เบื้องหน้า พระเมตตาสูตรอยู่เบื้องขวา พระอังคุลิมานปริตอยู่เบื้องซ้าย พระทชักขสูตรอยู่เบื้องหลัง พระขันธปริต พระโมทปริต และพระอาตานาติยสูตร เป็นเครื่องกางกั้น ดุจหลังคาอยู่บนนภากาศ อันหนึ่งพระชินเจ้าทั้งหลาย นอกจากที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ ผู้ประกอบพร้อมด้วยกำลังนานาชนิด มีศีลาธิคุณอันมั่นคง สตะประการเป็นอาภรณ์ มาตั้งล้อมเป็นกำแพงคุ้มครอง7 ชั้น ด้วยเดชานุภาพแห่งพระอนันตชินเจ้า ไม่ว่าจะทำกิจการใดๆ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า เข้าอาศัยอยู่ในพระบัญชรแวดวงกรงล้อมแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอโรคอุปัทวะทุกทั้งภายนอกและภายใน อันเกิดแต่โรคร้าย คือโรคลมและโรคดีเป็นต้น เป็นสมุฏฐาน จงกำจัดให้พินาศไปอย่าได้เหลือ ขอพระมหาบุรุษผู้ทรงพระคุณอันล้ำเลิศทั้งปวงนั้น จงอภิบาลข้าพระพุทธเจ้า ผู้อยู่ในภาคพื้นท่ามกลางพระชินบัญชร ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการคุ้มครองปกปักรักษาภายในเป็นอันดีชนี้แล
ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการอภิบาลด้วยคุณานุภาพแห่งสัจธรรม จึงชนะเสียได้ซึ่งอุปัทวะอันตรายใดๆ ด้วยอานุภาพแห่งพระชินพุทธเจ้า ชนะข้าศึกศัตรูด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ชนะอันตรายทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอข้าพระพุทธเจ้าจงได้ปฏิบัติและรักษาดำเนินไปโดยสวัสดีเป็นนิจนิรันดรเทอญ
ประวัติของคาถาชินบัญชร คาถาชินบัญชรเป็นคาถาหนึ่งที่มีความสำคัญ และมีอายุยาวนานนับร้อยปี ตั้งแต่เริ่มต้นกรุงรัตนโกสินทร์ประมาณช่วงสมัยรัชกาลที่สองมาจนถึงปัจจุบัน เพราะด้วยพลานุภาพและความศักดิ์สิทธิ์ จึงทำให้ชาวไทยที่นับถือศาสนาพุทธหันมาท่องพระคาถานี้เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเอง อีกทั้งยังเป็นการป้องกันให้ตนเองนั้นพ้นจากภัยอันตรายต่างๆทั้งปวง มีการถกเถียงกันมาเป็นระยะเวลานานนับทศวรรษ เกี่ยวกับเรื่องราวที่ว่า ใครที่เป็นผู้แต่งคาถาชินบัญชรขึ้น ระหว่างสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตาราม กับพระมหาเถระผู้เชี่ยวชาญบาลีปกรณ์รูปหนึ่งจากเชียงใหม่ ซึ่งในกรณีของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตนั้น เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางว่า ท่านเป็นเพียงแค่ผู้นำพระคาถาชินบัญชรมาเผยแพร่ต่อ มิได้เป็นผู้แต่งขึ้นเอง ตามที่ได้มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่า สมเด็จพระพุทธาจารย์ได้ไปสูตรพระคาถานี้ถวายองค์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ พระองค์ทรงมีรับสั่งว่า ถ้อยคำในบทสวดนั้นไพเราะ และได้ทรงซักถามเพิ่มเติมว่า ขรัวโตได้มาจากไหนแต่งเองหรือเปล่า สมเด็จพระพุทธาจารย์จึงได้ถวายพระพรตอบว่า หามิได้ เป็นสำนวนเก่าของเมืองเหนือนำมาแก้ไขดัดแปลงใหม่ ตัดตอนให้สั้นเข้า ของลังกายาวกว่านี้ ฉะนั้นจึงเป็นไปได้ว่าผู้แต่งขึ้นน่าจะเป็นพระภิกษุชาวล้านนารูปหนึ่ง อยู่ในสมัยพระเจ้าติโลกราช ที่อาจจะเป็นยุคทอง เนื่องจากในยุคนั้น เป็นยุคสมัยที่มีการสนับสนุนให้พระเถระหลายร้อยรูป เดินทางไปศึกษาพระไตรปิฎกที่ลังกา เมื่อได้สำเร็จการศึกษาแล้ว จึงมีการแข่งขันกันแต่งบาลีปกรณ์กันอย่างเอิกกระเริก จนชื่อเสียงแผ่ขยายไปจนถึงพม่า กรุงศรีอยุธยา 12 ปันนาและล้านช้าง ทำให้เมืองเหล่านั้นต้องขอคัมภีร์ภาษาบาลีที่จารโดยพระภิกษุล้านนาไปศึกษาอย่างแพร่หลาย ความหมายของบทสวดชินบัญชร ในความหมายของคำว่า ชินบัญชรนั้นแปลว่า กรงหรือเกราะป้องกันภัยของพระพุทธเจ้า คำว่าชิน หมายถึงพระพุทธเจ้า คำว่าบัญชร หมายถึงกรงหรือเกราะ โดยที่เนื้อหาในคาถาในชินบัญชรนั้น จะเป็นการอัญเชิญพระพุทธเจ้าจำนวน 28 พระองค์ เริ่มตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระนามว่าตันหังกรเป็นต้น เดินทางลงมาสถิตอยู่ในทุกอนูของร่างกาย เพื่อเป็นการเสริมให้ตนเองนั้นมีพลังพุทธคุณให้ยิ่งใหญ่ จากนั้นจึงอัญเชิญพระอรหันต์ที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 80 องค์ ซึ่งเป็นผู้มีบารมีธรรมที่ยิ่งใหญ่ อีกทั้งยังได้มีการอาราธนาพระสูตรอันศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงอานุภาพในด้านต่างๆ มาสถิตในทุกส่วนของร่างกาย จนรวมกันเป็นกำแพงแก้วคุ้มกัน ตั้งแต่กระหม่อมลงมาห้อมล้อมรอบตัวของผู้สวดภาวนาพระคาถาชินบัญชร จนกระทั่งอันตรายก็ไม่สามารถหาช่องโหว่เพื่อสอดแทรกเข้ามาได้ เราได้รู้จักประวัติความเป็นมาของพระคาถาชินบัญชรอันศักดิ์สิทธิ์แล้ว คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไปกำหนดจิตใจให้สงบเพื่อเริ่มสวดภาวนาพระคาถากันแล้ว
อานุภาพของคาถาชินบัญชร พระคาถาชินบัญชรนี้มีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์มาก หากผู้ใดสวดมนต์หรือภาวนาคาถาชินบัญชรอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะกิน เดิน นั่ง นอน หรือภาวนาพระคาถาแม้ยามอาบน้ำ แปรงฟัน หรือแม้กระทั่งตอนทำงานก็จะช่วยเสริมให้เกิดความเป็นสิริมงคล สมบูรณ์พูนผล ศัตรูหมู่พาลไม่กล้ำกราย เดินทางไปที่ใดก็เกิดเมตตามหานิยม มีลาภผลทวี ขจัยภัยพูดผีปีศาจ ตลอดจนคุณไสยต่างๆ หากสวดคาถาชินบัญชรนี้ ขณะทำน้ำมนต์รดแก้วิกลจริต แก้สัพพโรคได้หายสิ้น
นับว่าเป็นอีกหนึ่งพระคาถาที่มีคุณานุภาพตามแต่จะปรารถนา ดังคำโบราณที่ว่า ฝอยท่วมหลังช้าง เมื่อเดินทางไปที่ใดๆ ให้สวด10 จบ แล้วอธิษฐานก็จะสำเร็จได้สมดังใจ เชื่อว่าหากเพื่อนๆหมั่นฟังเป็นประจำ ก็จะทำให้สามารถจดจำคาถาชินบัญชรนี้ได้ โดยไม่ต้องเปิดอ่านจากหนังสือสวดมนต์อีกแล้วล่ะ จงระลึกไว้เสมอว่า บทสวดหรือพระคาถาใดๆ ซึ่งรวมถึงพระคาถาชินบัญชร ก็ไม่อาจสามารถพยุงเราให้รอดพ้นจากภัยอันตราย หรือกำหนดจิตใจของเราให้สงบ แน่วแน่ได้ด้วยตัวเองทั้งหมด ตัวของเราใจของเราเอง ยังคงต้องเป็นอีกหนึ่งแรงที่ช่วยประสานการทำงานให้การสวดภาวนาเหล่านั้นสำฤทธิผลด้วย อาจมีการนั่งสมาธิ สวดภาวนาพระคาถาต่างๆ หมั่นทำบุญ ตักบาตร และใช้ชีวิตอย่างรอบคอบมีสติ เพียงเท่านี้ชีวิตของเราก็จะได้ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ